ในข้อที่ 19 ครับ ที่ตัวคำถามถามว่า ถ้า ศักดิ์ตัดหญ้าเองตั้งแต่ต้นจนเสร็จเขาต้องใช้เวลา ทั้งหมดกี่ชั่วโมงงั้นสมมุติกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ศักดิ์ตัดหญ้าไปนะครับ ใช้เวลาไปแค่2 ใน 3ของเวลา ที่เคยตัดจนเสร็จแปลว่าตัดยังไม่เสร็จหรอก นะ ถ้า นี่คือ สนามหญ้าที่เขาต้องตัดนะครับ นะ แบ่งมันออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน นะ ทีชั่วโมงเนี่ยเขาตัดเสร็จ ทั้งหมด นะถ้าเกิดเขาใช้เวลาไป2 ใน 3ก็แปลว่าเขาตัดส่วนกอเสร็จตัดส่วนขอเสร็จ แต่ส่วนคอยังไม่ได้ตัดนะครับนะ ตัดเสร็จคือ2ส่วนนี้ โอเคนะครับ นะ เพราะฉะนั้น ศักดิ์ใช้เวลาตัด2 ส่วน 3ของเวลาที่ตัดจนเสร็จก็คือ2 ส่วน 3 t นะหน่วยเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีงานอื่นเขาก็ไปทำงานอื่น นะก็มอบหมายให้ยุทธมาตัดหญ้าต่อยุทธ มาตัดอีก2 ชั่วโมงครับ ถึงได้ตัดเสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่าในการตัดคราวนี้ ใช้เวลาไปทั้งหมด5ชั่วโมง นะก็คือเวลาของ ช่วงที่ ศักดิ์ เป็นคนตัดกับเวลาช่วงที่ยุทธเป็นคนตัดรวมกันแล้วเนี่ยเป็น5ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวเราแก้สมการหาค่า t นะครับ2ส่วน 3 t บวก2เท่ากับ5 2ส่วน 3 t จึงเท่ากับ5ลบ2เท่ากับ3 เพราะฉะนั้น t เท่ากับ 3 คูณด้วย3ส่วน2ก็เป็น9ส่วน2ชั่วโมงนะครับ4เศษ1ส่วน2ชั่วโมง นะก็4ชั่วโมง30นาทีนะครับ4ชั่วโมงครึ่ง สักต้องใช้เวลา ถ้าเขาตัดเองตั้งแต่ต้นจนจบนะ เท่ากับ4ชั่วโมง30นาที นะ4เศษ1ส่วน2ชั่วโมงอ๋อเดี๋ยวเขาใช้หน่วยเป็นชั่วโมงไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปแปลงมันนะ4เศษ1ส่วน2ชั่วโมง กี่ชั่วโมงนะครับ